คลิปวิดีโอนี้นะคะ ปลื้มจะมาแนะนำประกันชีวิตแบบบำนาญที่ชำระเบี้ยประกันเพียง ห้า ปี ชื่อแบบประกันว่า Flexi Retire เก้าสิบทับห้า มี สาม แบบประกันย่อยค่ะ ดี ห้าสิบห้า ดี หกสิบ และ ดี หกสิบห้า มาเริ่มดูกันที่จุดเด่นของแบบประกันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการที่แบบประกันเนี้ยชำระเบี้ยสั้นๆ เพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้น และให้ความคุ้มครองยาวจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ ไม่พอค่ะ แบบประกันนี้ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอายุที่เริ่มรับบำนาญได้ อย่างเช่นตอนแรกเลือกรับบำนาญตอนอายุ ห้าสิบห้า แต่เปลี่ยนใจตอนหลังอยากรับบำนาญตอนอายุ หกสิบ หรือ หกสิบห้า ปี ก็สามารถแจ้งเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ สามารถรับเงินบำนาญที่เพิ่มขึ้นไปตามอายุได้ค่ะ จนสูงสุดเนี่ยเงินบำนาญที่ได้รับจะอยู่ที่ปีละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันค่ะ เงินบำนาญเนี่ยก็สามารถเลือกรับได้ทั้งเป็นแบบรายปี หรือจะให้จ่ายย่อยเป็นรายเดือนก็ทำได้ หรือจะให้จ่ายเป็นรายเดือนเข้ากับสถานบริการผู้สูงอายุที่เราใช้บริการอยู่ก็ทำได้เช่นเดียวกัน และแบบประกันนี้นะคะ ยังสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดอยู่ที่ สามแสน บาทเลยค่ะมาดูเงื่อนไขแล้วก็ผลประโยชน์ความคุ้มครองต่างๆของแบบประกัน Flexi Retire กันนะคะ อย่างที่แจ้งไปค่ะว่า Flexi Retire จะมี สาม แบบประกันย่อยนะคะ ก็คือตัว Flexi Retire ดี ห้าสิบห้า ดี หกสิบ และ ดี หกสิบห้า ค่ะ เรื่องแรกที่ต้องรู้นะคะ ก็คือเรื่องของอายุที่รับทำประกันนะ สำหรับตัว ดี ห้าสิบห้า นะคะ เราจะเริ่มรับตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี สูงสุดอยู่ที่อายุ ห้าสิบ ปีนะคะส่วนแบบประกัน ดี หกสิบ และ ดี หกสิบห้า นะคะ จะรับตั้งแต่ ยี่สิบ ปีเช่นกัน แต่จะรับสูงสุดอยู่ที่อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ ส่วนระยะเวลาการชำระเบี้ยประกันนะคะ ก็จะชำระเบี้ยประกัน ห้า ปี เหมือนเหมือนกันทั้ง สาม แบบประกันค่ะ อายุที่เริ่มรับเงินบำนาญนะคะ จะอ้างอิงจากคำห้อยท้ายของแต่ละแบบประกันเนาะ เช่น ดี ห้าสิบห้า ค่ะ ก็จะเริ่มรับบำนาญตอนอายุ ห้าสิบห้า ดี หกสิบ เริ่มรับบำนาญตอนอายุ หกสิบ ปี ดี หกสิบห้า ก็คือเริ่มรับบำนาญตอนอายุ หกสิบห้า ปี และรับบำนาญไปได้เรื่อยๆ จนถึงอายุ เก้าสิบ ปีค่ะ ส่วนเรื่องของผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะ ก็จะมี สอง กรณีด้วยกัน กรณีแรกคือกรณีที่มีชีวิตอยู่ ก็จะมีชีวิตอยู่ เริ่มรับเงินบำนาญเมื่อไหร่นะคะ ก็แล้วแต่แบบประกันไป ห้าห้า หกสิบ หกสิบห้า จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีช่วงเรทนี้ค่ะ จะได้รับเงินบำนาญปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันชีวิต และจะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้า ปี จนสูงสุดค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงอายุ แปดสิบหก ปี จนถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะคะ ส่วนความคุ้มครองอีกส่วนหนึ่งก็คือในกรณีที่เสียชีวิต เสียชีวิตก็จะแบ่งเป็นสองกรณีย่อยๆค่ะ ก็คือกรณีที่เสียชีวิตก่อนรับเงินบำนาญ บริษัทจะจ่ายให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยที่จ่ายมาแล้วทั้งหมด ในกรณีที่เสียชีวิตหลังจากรับเงินบำนาญไปแล้ว จะเอาเบี้ยประกันทั้งหมดที่ชำระมาแล้ว ลบด้วยเงินบำนาญทั้งหมดที่จ่ายไปแล้ว มีส่วนต่างเท่าไหร่ก็จะจ่ายให้กับผู้รับผลประโยชน์นั่นเองค่ะ มาให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ เราก็จะมาดูตัวอย่างผลประโยชน์ความคุ้มครองของทั้งสามแบบประกัน ยกตัวอย่างเป็นที่ทุนประกันชีวิต สองแสน บาทของผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ ทุนประกันเท่ากันนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเบี้ยประกันที่ต้องชำระ ตัว ดี ห้าสิบห้า ก็จะต้องจ่ายเบี้ยสูงที่สุดอยู่ประมาณที่ เก้าหมื่น บาท เพราะเป็นแบบประกันที่ได้รับเงินบำนาญที่เร็วที่สุดนั่นเอง ความคุ้มครองที่ได้นะคะ ก็คือเงินบำนาญที่ได้รับในกรณีที่มีชีวิตอยู่เนาะ แต่ละช่วงอายุแต่ละเรทก็จะได้เงินจำนวนที่เท่าๆกัน เพราะว่ามันอ้างอิงจากตัวทุนประกัน สองแสน บาทเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือในช่วงแรกนะคะ ในช่วงที่ รับเงินบำนาญสตาร์ทไม่เท่ากัน อย่างตัวที่ ห้าสิบห้า เขาเริ่มรับเงินบำนาญก่อน ดังนั้นผลรวมของเงินบำนาญที่ได้รับตลอดสัญญาของตัว ดี ห้าสิบห้า ก็จะเยอะที่สุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท แบบประกันที่รองลงมาแน่นอนก็ต้องเป็น ดี หกสิบ นะคะ ก็ได้ประมาณที่ หนึ่งล้านบาท ส่วนตัว ดี หกสิบห้า ก็จะได้เงินรวมตลอดสัญญาในกรณีที่อยู่จนถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน บาทนั่นเองค่ะมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นในมุมที่กลับกัน เมื่อกี้เป็นที่ทุนประกันเท่าๆกัน อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เบี้ยประกันเท่าๆกัน ปีละ สองแสน บาท ของผู้ชายอายุ สามสิบห้า ปีเหมือนเดิม แน่นอนพอที่เบี้ยประกันเท่ากันแล้วค่ะ แบบประกันที่ได้ทุนประกันน้อยที่สุดก็คือ Flexi Retire เก้าสิบทับห้า ดี ห้าสิบห้า และที่ได้ทุนประกันมากที่สุดก็คือตัว ดี หกสิบห้า ทำให้ความแตกต่างก็คือว่าเงินบำนาญของแต่ละตัวค่ะ ได้ไม่เท่ากัน อย่างตัว ดี ห้าสิบห้า ข้อดีก็คือได้รับเงินบำนาญเร็ว แต่ว่าจะได้น้อยที่สุด เพราะว่าทุนประกันก็คือน้อยที่สุด และตัว ดี หกสิบห้า ก็จะเป็นตัวที่ได้รับเงินบำนาญจำนวนเงินเยอะที่สุด แต่ก็ได้รับช้าที่สุดเช่นกัน ดังนั้นก็ต้องเลือกเอาค่ะ ระหว่างอยากรับเงินบำนาญเร็ว หรืออยากรับช้าแต่ได้จำนวนเงินที่เยอะกว่า และสุดท้ายนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย จากที่แจ้งไว้ในจุดเด่นตอนต้นเนาะว่าแบบประกันนี้สามารถปรับเปลี่ยนอายุที่เริ่มรับเงินบำนาญได้ อย่างเช่นตอนแรกนะคะ เราเริ่มทำประกันเนี่ย เราเลือกทำสัญญาที่เริ่มรับเงินบำนาญตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี แต่ตอนหลังมีการเปลี่ยนใจ ต้องการจะเปลี่ยนระยะเวลาเป็น ดี หกสิบ หรือ ดี หกสิบห้า ก็ได้ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเมื่อเบี้ยประกันคงที่แล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มขึ้นก็คือจำนวนเงินเอาประกัน แล้วก็เงินบำนาญที่ได้รับก็จะเพิ่มขึ้น แต่กลับกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าตอนแรกลูกค้าเลือกเป็นตัว ดี หกสิบห้า ไว้ และต้องการจะรับเงินบำนาญที่เร็วขึ้น สิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือตัวเงินเอาประกันหรือทุนประกันจะลดลง รวมถึงเงินบำนาญก็จะลดลงด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มีความสนใจหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อสอบถามปลื้มได้ช่องทาง ไลน์ ที่ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ